ลูกกาหน่อย ไม่กาน้อย ขายให้ลุงได้ก่อ ขายบะเต้าได้ก่อลูก <laughs>
เนี่ย ระวังมันปักกับมึงนี่นะลูกเนอะเอาเอาเต็มเต็มเอาเต็มเต็ม
ฮะ อ่ะแล้วไหวแม่หรือยัง
อ้าว
หามาขายบะเต้าให้ลุงเลย
จ้ะเร็วเร็วเร็วสวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วลูกขายยัง <laughs> ไหนไหนไหนบะเต้าแกนไหนลูก
แล้วแล้วขายแตงโมก่อน
แตงโมหรือบะเต้า <laughs> เออยิ้มอ่ะ เออได้ลูกได้อันนี้อย่างลูกอันนี้อย่างนี่ อันนี้อย่าง
คิตตี้
คิตตี้ อ่าแล้วใครเป็นคนซื้อให้ลูก
แม่เก๋
แม่อย่างชื่อแม่ชื่ออย่าง
แม่เก๋
แม่เก๋ อ่าอ่าแล้วแล้วจะขายให้ลุงก่อนนี่บะเต้าอ่ะ <laughs> ขายให้ลุงก่อน <laughs> ได้ลุงได้คิตตี้ไปแล้วมาขายละ อ่าวันนี้ปิดเทอมเนาะ
จ้า
อันนั้นมาจี้ให้เอาเอาให้ลุงแค่แกนไหนอะลูก
เร็ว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 มาขายแตงโมก่อนเร็ว เร็วเร็ว
ไอ ไอ อ๋อ <laughs> ตะกี้ผมมาถึงว่าว่าแม่ไปซื้อคิตตี้เหรอลูกโป่งไงเหรอ เออ แล้วอันนี้บัดเต้ายังได้นี่พันอย่างพอนี่
มีอันกินาลีเจ้า พันกินาลีเปิดมาแน่นๆเจ้า
เปลือกบางแน่นๆพันกิรีแล้วนี่นี่เป็นบัดเต้าจากไหนนี่
บะเต้าสวนเตยแล้วก็ไปแบ่งลูกสวนต้นไม้เจ้า
ครับบัดเต้าสวนปลูกตัวไอ้กา
เจ้าปลูกบะแตงเนี่ยเจ้า
อ๋อปลูกบะแตงเฮ้ยบะแตงก็มีเลยเฮ้ย อันนี้
อันนี้พันธุ์สิงคโปร์เจ้า
พันธุ์สิงคโปร์เป็นพันธุ์สิงคโปร์
เจ้า เจ้า
อ๋อมันอย่างมาแกนน้อยนี่
อันพันธุ์นี่มันจะเกณฑ์ไม่ยาเจ้าแล้วมันจะหอม
กะ โอ้
แกนตะลุบเจ้า
แล้วมันมันเทียบกับความหอมเนี่ยมันแบบ มันหอมแต่นะเนาะ
เจ้า ถ้าดมดมติ๊กชั่วมันจะ
โอ้ อ๋อหอมแต่ได้เฮ้ย โอ้หอมแต่เฮ้ย หอมขนาดเลยแล้วหวานกว่านี่
เจ้าจะหวานหอมแล้วก็มันจะเหนียวเหนียวเอ้เจ้ามันจะบะเหมือนมาแตงเมืองเนาะ
อ๋อ อันนี้เป็นบัตรแตงสิงคโปร์
เจ้าพันธุ์สิงคโปร์พันธุ์ลูกลำปางมาเจ้า
ลูกลำปางมาเอาไปห้าลำปางหรือลำปางเอามาส่ง
เจ้า เออตอนแรกซื้อเปิ้นมากินแล้วก็เอาเม็ด
ครับ
ผ่าเม็ดแล้วก็เอามา มาปลูกดูเจ้าว่าบ้านเฮามันจะปลูกได้กอยกะ
เอามาปลูก ครับ
ปกติเฮาจะปลูกบะแตงเมืองเนาะ
ครับแม่น
พันธุ์กลมๆ
เออ
เจ้า ก็เลยเอาพันธุ์มาปลูกดูแล้วมันก็ ออกดีอยู่เจ้า
ปลูกที่ที่ไหนนี่
ปลูกหลังบ้านเนี่ยเจ้า
ดอยยาวนี่กะ
เจ้าได้ยาวเนี่ยเจ้า
เอออันผมเอาเอาจิมมันยังได้ยังจะจิม สักสองแกนเอา
เจ้า
ลองพอบะแตงสิงคโปร์อันนี้บะแตงสิงคโปร์เนาะ
เจ้า
พันธุ์สิงคโปร์
เจ้าพันธุ์สิงคโปร์
แสดงมาจากสิงคโปร์แต่ปลูกที่ลำปาง
<laughs> ปลูกลำปางเนาะ
แต่เอาเจื้อมาเลยปลูกดี
เจอมาปลูกได้ยาว
กลายเป็นบะแตงพันธุ์ดอยยาวไปละ <laughs> เอาที่มันสุกกินได้เอาสักสองแก่น
เจ้า
และลูกชื่อสาวชื่ออย่าง
น้องการ์ตูนจ้ะ
น้องการ์ตูนนะฮะขนาดเลยตะเกีย
มาปิดเทอมก็มาช่วยขายจ้ะ
อ๋อ นะฮะตะกี้ยิ้มหวานเลย อืม เอาสองแกนแล้วผมจะเอาบะเต้าตัว ถ้ามันหวานแล้วจะได้ซื้อไปฝากจาหมูจาหมูมักอีกอยไปเลย แต่บะแตงไทยจะออกมาได้อ่ะ
เดือนหน้าเจ้า
เดือนหน้า
เจ้ากำลังปลูกก่อนเจ้า มันจะออกแบบช่วงเข้าพรรษาอย่างเงี้ยจ้ะ
อ๋อ ครับ แต่ว่านี่เป็นบะแตงสิงคโปร์มันออกก่อนกะ
อันนี้ปลูกพร้อมมะเต้าเนี่ยเจ้า แล้วกำลังได้เก็บ
อืม
ถ้า เจ้ามันถ้ามันผูกนี่ถ้าจะจับอะเจ้า ถ้ามันนี่มันจะจะกินกรอบก็ได้จะจะกินซุกๆก็ได้อะเจ้า
สุกๆก็ได้เนาะอันนี้มันมากินได้เนาะ
เจ้า
เออ เอาบะเต้าสแกน ถ้าได้ตีหวานๆไอ้อย่างดี
อ๋อได้เจ้า
วันนี้ก็ใจอยากกิน หวานหวาน เอาบะเต้าแกนหนึ่ง ค่าถึงผมเลย น้องการ์ตูน
การ์ตูนลูก
มาช่วยช่วยแม่ขายหรือยังหรือว่าเมาหอการ์ตูนเอ้ย
นี่ นี่มาขายกันแล้ว เป็นกัน
<laughs> น้องการ
ตูนเจ้า
น้องการ์ตูนเข้าเงียนไหนนี่
อบตห้วยยาบเจ้า
อ๋อออกตัวก็หยาบ
เจ้า
กี่บาทนี่
เป็นร้อยพอดีค่ะอันนี้สิบสิบบาท
อันนี้ตรงบริเวณสี่แยก สี่แยกไฟแดงดอยยาวเนาะ
เจ้า
ครับวันนี้มาอุดหนุนสี่แยกบะเต้าอ่ะ อืม กับบะแตงพันธุ์สิงคโปร์เอ๊ะกล้ามาหันเดี๋ยวนี้เนอะบะแตงพันธุ์สิงคโปร์นี่เนาะ
กำลังลองเอามาปลูกเจ้า
เรามาปลูกเนาะ
แรกเจ้า
อันนี้เป็นบะแตงพันธุ์สิงคโปร์ เอาพันธุ์ลูกจากลำปางมาชื่อว่าพันธุ์สิงคโปร์รสชาติจะเป็นจะได้เดี๋ยวอย่าลองไปชิมพอกันจะหมดจะจุ่ม แต่นี่บะเต้าวันนี้อยากกินบะเต้า เออน้องการ์ตูนแบบมาขายให้กันเลยเนาะน้องการ์ตูนยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อย
การ์ตูนพี่การ์ตูนเร็วๆมานี่ก่อน
ยิ้มหวานหน่อย
เร็วๆลูกมาใส่รองเท้าด้วย เราไปกิน
น้องการ์ตูนยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อยจ๊ะเอ๋น้องการ์ตูนยิ้มหวานหน่อย
ค่ะ <laughs>
น้องการ์ตูนชื่อหยาง
น้องการ์ตูน ฮะ
น้องการ์ตูนชื่อหยาง
น้องการ์ตูนค่ะกะเด็กหญิงอะไร
น้องการ์ตูนค่ะ
เด็กหญิงอะไร
น้องการ์ตูนค่ะอ่า บาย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 
บ๊ายบายกัน
บ๊ายบาย
ถ้าได้มาซื้อบัตรเต้ามาซื้อที่ไหนซื้อแม่หยาง
แม่เก๋
แม่เก๋ บ้านหยาง
บ้านดอยยาวเจ้า
บ้านดอยยาว
อ๋อบ้านดอยยาวนะลูกเนาะ อ่าบายบาย นะฮะขนาด
เจ้า <laughs>